สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงผ่านเลาะนะพี่น้องอ่ะ ก็ตามประษานะเลาะเลาะเละเละเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเอาออกเนี่ยก็มหนึ่งอ่ะ นี่
โอ้ย ยากเนาะ
นี่เออเมี่ยนหน่อยไหมให้มันแปลนหน่อย แทนที่คุน้ำก็เอามาไว้ทางนี้
คือขวาเนาะ
วันนี้เราก็อยู่กับการ หัดลับมีดกรีดยางอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์มีดหน่อยอันนี้ซื้อมาใหม่นะคะพี่น้อง ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยซื้อมาสองอันนะ
เบิกเขาเลย
ก็เอาหัดลับมีดก่อนนะอันดับแรกนะ เสียงดังชิดชัดชิดชัดชิดชัด
โอ้สีที่ไปที่ไปที่กัด
แม่เห็นเขานะเอาท่อนฟืน
ไปกัด
สูงประมาณครึ่งเข่านี่แหละ มาตั้งแล้วก็ลาบ ผู้ผัดเอาไว้ไว้ไกลนะพี่น้องนะไม่คือเท่าไหร่นะ
คือคัดแม่
ฮะ
คือคัด
มันเป็นขัดขัดเนาะ คงจะทั้งคืนมั้ง มีดเล่มนี้
มันต้องเงื้อของใหม่เนี่ยละ
<laughs> ลูกเซลพี่น้อง
นี่ไงแล้วแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนอ่านไปเปิดมาอย่างสว่าปุ้ยบอกพอ
อืม
รับเสร็จแล้วก็ไปเปิดหน้ายางช่วยบ่าวปุ้ยบ่
อืม
ให้ลืมไปเปื้อนของเราได้เลย
ของเราก็ทำเถียงเสร็จก่อนให้ฝนตกมาอีกก่อนนะพ่อเนาะ
อืม
อ่ะก็ รับเอามันพี่น้อง <laughs> ยังรับต่อไปพี่น้องน้ำในคุก็หมดนะ เอาเต็มคุเด้อไอเดียเด้อ เอาเยอะๆเลย รับมีดนี่เขาก็รับในที่มืดหน่อยนะพี่น้องนะ กลัวว่าจะเห็นผลงานตัวเอง ป้ายแดงป้ายแดงพี่น้องมีดเล่มนี้ ของใหม่ป้ายแดงนะ เกิดมาเพิ่งเคยซื้อใช่ไหมพ่อ
ใช่ อืมเกิดมาก็เคยซื้อ
<laughs> เกิดมาเพิ่งเคยซื้อเพิ่งเคยมีเป็นของตัวเองนะ
ใช่
เทลงไปลูกเทไปในคู่นะลูกก็มาเติมน้ำใส่เอาเยอะๆ
เพราะ
เทเต็ม
ลูกน้ำนะ
พอพอฮอนอยู่
เลย
เอาเอาเทลงไป นั่นล่ะ เติมน้ำรับมีดนะไม่รู้จะเสร็จตอนไหนแหละ ไม่แน่นะบ่าวปุ้ยไปรับทีหลังนี่อาจจะเสร็จก่อนก็ได้นะ
โอ้ยเนี่ยมันมีดได้แล้วเนาะ นี่มันมีดใหม่มีดใหม่
รับเข้าไปเออ กัดฟันสู้พี่น้อง กรีดยางนี่แหละนะเป็นค่าเทอมมาต่อย ต่อไปเราก็จะไม่หยุดนะพี่น้องนะเราไม่ปิดหน้ายางเลยนะ เราจะกรีดตลอดปีนะ
<laughs> ลุงเตยนะเคยรับเนี่ย
<laughs> มาต่อยจบ จบตอนไหนนะจบมหาลัยตอนไหน <laughs> เราก็หยุดจะหยุดตอนนั้น
เอาหรือค่อยด้วยสัก
<laughs> เอาให้พี่ส่งเนาะ ให้พี่มาต่อยส่งแล้วเนาะต่อไปก็
เออเออตอนมึงจบมาทำงานเนาะ
อืม อืม ไอเดียบอกว่า
ต้องเอาหินหินเก่านี้รับ
อืม หินใหม่มันเป็นอะไร
กลัวมันหมด
อะไรก่อน
โอ้
นี่หินหินขี้ทิมนี่
อืม หินเอามารับมีดสับมะละกอ
เอามา พ่อวะเอ้ยเข้าใจ
โอ้เข็ดฟัน
เออลูกตัวป่ากับเต้เอาขึ้นเบิ้ง
ส่วนปลาก็ย่างอยู่ที่เตานะพี่น้องข้างหลัง
ไป
ปลาน้องไอเดียไปหว่านแหมา ได้ปลาดุกหนึ่งตัวนะ
เดี๋ยวใหญ่ดีกว่า มันจะเร็ว
หลายคนหลายท่านก็อาจจะมีอาชีพนี้นะหรือว่าเคยทำอาชีพนี้ หรือว่าบางคนก็เลิกไปแล้วนะ
มา เดินมาใจ พูดเลยเลย
รวมๆแล้วก็เขาก็เรียกอาชีพเกษตรกรใช่ไหมพ่อ
ใช่
เราก็ทำทั้งไร่มันสำปะหลังนะสวนยางพารานะพี่น้องนะ ปลูกข้าวนะดำนาเนาะทำทำนาเนาะ รวมๆแล้วก็เกษตรกรนั่นแหละ อ่ะคอยดูนะคะว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่จะรุ่งไหมนะ
อาชีพเสริม
อาชีพอาชีพหลักได้เกษตรกรเนี่ย
อาชีพหลักอาชีพหลัก อืม
เกษตรกรเนี่ยอาชีพหลักนะเพราะว่าในเล่มเขียวเราก็เป็นเกษตรกรนะ อาชีพรองก็นั่งเลาะๆแถวบ้านนะ
ยูทูบยูทูบนี่ไงอาชีพเรา
ก็พาเลาะนี่ไง ฮะ อาชีพรองก็พาเลาะนะ
แม่นี่ตรงทำขาแล้วทำไปซื้อ
ชาวบาท
เพราะเพราะอันเขาวาดแหวเลย
อืมไอเดียบอกว่าไอเดียหวานเหนหวานเหได้ปลาดุกกี่ตัวเดีย
สามสี่ตัว
สามสี่ตัวแล้วลูก
ครับ
ปิ้งสักตัวหนึ่ง
ครับเพราะว่าเพราะว่าตัวใหญ่สุด
เหลือ ตัวเล็กเท่าไหนอะ
ตัวเท่าสองนิ้ว
ที่เหลือ อืม ถ้ารวมๆแล้วก็เอามาปิมาป่นก็อิ่มนะนะเหลือกินนะ หลายนาทีผ่านไปพี่น้องรับก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนที่จะมาถ่ายคลิปแล้ว ก็ยังไม่แล้วเสร็จ ไอเดียว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นให้แม่หน่อย ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะถ้าไปเรื่อยๆนะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะอาชีพของเราเนาะอาชีพหลักของเราเนาะ ไม่แน่นะอาจต่อไปอาจจะตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะภาพหลอนๆหรือเปล่าก็มี นะ
นี่ครับมาดูคนทำกับข้าวนะครับมีคน
อืมรับมีดช็อตแชทช็อตแชทช็อตแชทนะ ได้แล้ว เวียกงานที่จะทำในแต่ละวัน รับจนกว่าคงจะได้นะ เราก็จะยังไม่จ้างใครทั้งนั้นนะทำด้วยตัวเอง ไม่แน่เราอาจจะได้รับจ้างย่าหนิงหยอดน้ำกรดก็ได้ได้พ่อเอ้ยย่าหนิงบอกนะ
ทำไม
หืม ย่าหนิงบอกว่ารับจ้างหยอดน้ำกรดหน่อยเด้อ รับหมดนะคะที่เป็นเงินเนาะ ก็รอติดตามรับชมนะพี่น้องนะฝีมือการกรีดยางจะเป็นอย่างไรเนาะอาชีพเกษตรกรนะอาชีพหลักของเรา พบกันใหม่สวัสดีค่ะ